หนึ่ง
อึดใจหนึ่ง
อึดใจหนึ่งครับอึดใจหนึ่งเดี๋ยวถารอบไปน้ำกันครับ ส้มแม่พิมพ์เฮ็ดอัน ดอกไม้เพิ่นเอาหยังก็ดอกหยังก็เอาหยังก็เฮ็ดแม่พิมพ์นี่
เตยจ้า
เตยพาดก็เฮ็ดเป็น
เอา คนเฮาเนาะ ต้องมีฝีมือซะบ้าง
แม่นเต้
<laughs>
นี่แหละเด้อพี่น้องกำลังสิออกเลขหน้าบ่เลขหน้าสามตัวครับ
และลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล
กำลังเริ่มออกครับ
หลักที่1
นี่ครับ กำลัง
หลักที่2
นี่นะครับกำลังสิออกเลขหน้าสามตัว เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง มาลุ้นไปน้ำกันเด้อ FC เอ้ย
รางวัลเลขท้าย3ขออภัยค่ะรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6
เว้าผิดคือกัน
4 8 6 4 8ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6
648
4 8
เลขท้ายเลขหน้าสามตัว
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
ออกแล้วครับครั้งที่หนึ่งแล้วครับ
ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ครับกำลังสิออกครั้งที่สองแล้วเลขหน้า ผู้ใดถือไปเนาะเลขหน้าลอตเตอรี่ขึ้นมาเบิ่งเด้อ FC เอ้ย พอที่ก็ลุ้นไปนำกันกับ FC นี่แหละ ลุ้นให้พี่น้องเฮาถือ
เนื่องจาก
หมุนบ่ออกแล้ว
เจ้าหน้าที่ ในหลักที่4นะคะไม่สามารถเปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลหมายเลขได้ขอเชิญท่านประธานกรรมการขึ้นพิจารณาค่ะ ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการออกรางวัลนะคะในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องหรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้ให้เป็นดุลยพินิจของท่านประธานกรรมการเป็นเด็ดขาดค่ะ ขณะนี้ท่านประธานกรรมการก็ขึ้นไป ทำการเปิดฝาตลับทึบแสงนะคะ
เนาะหมุนออกแล้วพี่น้อง
ขณะนี้สามารถแสดงหมายเลขได้แล้วค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก 4 7 1 4 7 1 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่
471
2 เลขที่ออก 4 7 1
ถือว่าน้อพี่น้องไอ้471บาทเลขหน้าเด้อออกครบแล้วบาทนี้
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกไปครบแล้ว 2 ครั้ง ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้งจำนวน 2,000 รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
เด้อพี่น้องบาทนี้เลขท้าย3ตัวแล้ว เบิ่งไปนำกันเด้อ จังไดก็ให้ถือให้ถือให้ถือ รุ่นไปนำกันให้ถือเด้อพี่น้อง
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 8 4 4 8 4 4 ฟังอีกครั้งนะคะ
844
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 8 4 4
น้องมานี่ครั้งสุดท้ายแล้วเลขท้าย3ตัว มือหนึ่งออก844แล้วมีผู้ถือไปเนาะลอตเตอรี่หยิบมาเบิ่งนี่เนาะ คือสั่นเห็นเนาะโพธิบาทนี่เนาะ สั่นถือคือสั่นบ่ถือเนาะ สั่นสู้
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 2 4 5 2 4 5 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 2 4 5
ถือบ่พี่น้อง245กับ 844
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้ว 2 ครั้งนะคะ
ไอ้พิมพ์ ออกไปแล้ว เลข หน้าเลขหลังออกไปแล้วบานเลขท้าย2ตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
รุ่นไปรุ่น รุ่นถึก
เนี่ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย
เอา
2 ตัวสำหรับผู้ที่จะทำการออกรางวัลประจำสิบได้แก่ผู้แทนภาคประชาชน้
เด้อ FC เอ ย
นางสาวปาริชาติจูสิงห์ค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย
รุ่นซอยกันเด้อจ้ะมื้อนี้
2 ตัว
เด้อปู่ย่าตายายซอยลูกซอยหลานเด้อ ให้พ่อจะไม่พิมพ์เฮงๆปังๆดังๆ FC ดังๆนำกันทุกคนเด้อจ้ะรวยๆ
เอาออกแล้วบานนี้จิ้ม ออกแล้วครับเลขท้ายสองตัว
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
เอา ถือเด้อ 57
เอ้ยเลขอัน
โอ้ยเลขอัน
5 7
ใครอยู่ได้อยู่ได้อยู่เขาได้อยู่
5 7 ฟังอีกครั้งนะคะ
เอาแล้วเลขน้องก้อยเอ
รางวัลเลขท้าย2
เลขน้อง้
ย
ตัวงวดวันที่
ก้อยเขาแล้ว
16 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
น้องก้อยถือกแล้วน้องก้อยเอ้ย เอ้ย
5 7
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเขาอีนี้เขางวดที่สองบอ
เลขน้องก้อยเขาอีหลีลูกหลานข่อย เอ้
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว
ย พยายามที่เจ้าก็ยิ้มแท้
เอาเรียกหลานสาวข่อยเนาะ
จัดหนักไปตั้งแต่ก็บอกคุณแม่นว่า เอ
ห่วย้
ยดีใจแห้งแล้วหวาน
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่
เขาคักกะดิ
1
เฮ้ยก็เร็วแท้
โอ้ยพระท่านแล้วง่ายดอกอันนั้นเขา
คือว่าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อ้าวเข้าขาหนึ่งไหล FC เอ้ย คันซื้อไว้แต่ต้องวดตอนน้องก้อยบอกกันได้ลอตเตอรี่หลายอยู่เด้อไผก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ
น้องก้อยก็บอกแค่เลข 2 ตัวหนึ่ง
เมื่อท่านประธานเห็นว่า
19กับ 57
19 กับ 57
คละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้
หลานข่อยคือแม่นเถอะวะ
11 งวดที่ 11 ละล้านข่อยเขาคักบ่
ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
โอ้ยล่ะ 3ตัวเข่งๆเด้อบัดนี้เทิงๆเด้อ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการจนครบทั้ง
เอ
6 ลูก
้ยดีใจดีใจ
แล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลหมายเลขไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
สั่น
ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากค่ะ และเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
เอาพี่น้อง มาลุ้นซอยกันเด้อสิออกแล้ว
งานสื่อมวลชน ศิลปินนักร้อง นายมงคลสิงห์ชา
โอ้นักร้องตัวมาอันหมุน
หรือคุณแซคชุมแพ
โอ้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ให้อันพ่อถือเด้อปลาเอ้ย
91ดอกลาเด้อ91ดอกลาเด้อแซกไอ้แซกแซกแซกว่าหันนั่นลำใหญ่มากเนี่ยแซกมาก
อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มาลุ้นซอยกัน FC เอ้ยมาลุ้นซอยแม่พิมพ์เด้อ
ได้หมายเลข3
ผู้ทิศสัน
กรรมการออกรางวัลกระทรวง
เอาไปขาหนึ่งแล้ว
จับกล่องกระสัน
การกระทรวงการคลัง
สั้น
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
เก่งคักเล็กเล็กหลานข่อย
นางมหาดไทย
เนื้อพี่น้องยิ้มเด้อยิ้มเยี่ยมยิ้มไปแล้ว 57
นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการกลุ่มงานพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อความสงบเรียบร้อย
สั่น
สำนักการสอบสวนและนิติกรรม นางสาวมณณัฐเทียนสวัสดิ์จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
สั่นสั่นสั่น ซอยกันเด้อสาธุซอยกันเด้อ
ซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
FC เอ้ย
สาธุให้ออกตัวเฮา บอก FC ไปนี่ละ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
นี่แหละถือมาแล้วเลขหลักหน่วย
เมื่อกรรมการทั้ง 6 ท่านนะคะเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
เสียไฟเต็งไว้เด้ อปู่ย่าตายายเอ้ย
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบเสียงทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน
สาธุ
เพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
FC ถือนำทุกคนเด้อจ้าเด้อ
รุ่นไปน้ำกันครับรุ่นไปน้ำกัน
มาขาหนึ่งแล้ว
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
สามตัวตรงๆเลยเด้อจ้ะซอยกัน
เออบานนี่สามตัว
รางวัลที่ 1 งวดวันที่
บาท
16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 0 3 2 7 6 1 0 3 7 6 1 ฟังอีกครั้งนะคะ
เป็นจังได
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนพุทธศักราช
เรียกพอจิตฝันแม่นบ่ไหมพิมพ์ ฝันแม่นบ่
ก้อยน้องก้อยเขาจิต
2564 เลขที่ออก
เป็นจังไดครับ
0 3 2
ยิ้มได้แล้วเจ้า
1 9 กับ 6 1ตัวเดียวกันแม่พิมพ์บอกอยู่
โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน 2 รางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
ดีใจมากเลยครับ
0 2 6
พอที่สบายใจแล้วครับพอที่สบายใจแล้ว
7 6 0 0 3 2
คนลุก
นี่แหละครับเข่าแล้วเด้อครับเข่าสองขาเลยครับเลขพระอาทิตย์เข่าเลยงวดนี่
7 6 0 0 3 2 7 6 2 0 3 2 7 6 2
นี่แหละครับเลขพระอาทิตย์โตมากเลยเด้อครับนี่เด้อ ฝัน
FC เด้อรางวัลที่หนึ่ง 1032761ยังว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันแม่พิมพ์ก็ย่ำแล้วย่ำอีกได้บ่เนาะดีใจน้ำกันนี่เด้อจ้าเด้อแม่พิมพ์สั่นบ่เศร้าอยู่นี่ เด็กน้องก้อย57ก็ยังว่าเข่าทั้งล่างทั้งบนเด้อจ้า หลานสาวพ่ออุทิศก็แม่พิมพ์ โอ้ยจะมันบุญได้หลาเด้อ FC ได้น้ำอยู่เด้อเลขบ่อันดอกตัวนี้เนาะแต่ว่า57มันอันเนาะพ่ออุทิศเนาะ
อันก็ FC ก็ซื้อได้ที่เพื่อคนนึง
อัน แต่ว่าลอตเตอรี่กันผู้ใดเอาได้ก็ได้หลายผู้แล้วเนาะ มีเลขพ่ออุทิศ 648มันไปอยู่ทางหน้าเด้อ
อ๋อเลขโพด
FC 6448 นี่ซื้อ
บ่ ได้ฝันแต่อันที่แรกคุณ
จ้า บานี้ก็นี่84แล้วนี่844บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราฝันมันก็เกี่ยวกับน้องก้อยให้เลขมานั่นล่ะเนาะเราเลยมาฝันดีแล้วว่าได้กรรมอีหยังเราน่ะ
บ่แม่นเขาเจ้ากรรมเขาเจ้ามาโซ่แต่ว่าผู้
นั่นล่ะ
FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายคนว่าสิโศกสิโศกอยู่
เพราะว่า51น่ะมันเป็นเลขกันก็ซื้อ61เอาเลขฝันพระอุทิศนี่ เอาดีใจน้ำกันเด้อจ้าเด้อจะแม่น นี่ละออกพรรษาแล้วแม่พิมพ์ว่าจังไดก็โศกโศกสองงวดบนล่างเลยจ้ะเต็มเต็มเลยจ้ะ เต็ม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 มึงสิบอกกันเลขผู้ใดเข้าแน่บาน นี่เด้อจ้ะ FC พอโศกไส้
คนนอนทง
คนนอนทุ่ง อันนี้พ่อโศกไส้พ่อน้องก้อยเด้อ FC เด้อเต็มๆเลยจ้ะ
นี่ล่ะเต็มๆเลยครับ
โทรมาห้องโฮโทรสังกากันอยู่นี่
เพิ่นโทรมามื้อนี้ <laughs>
<laughs> เอาเต็มๆ
ยายน้อยก็ได้เด้ ยายน้อยเพิ่นตามเลขเพิ่นอันที่ว่าหมูเพิ่นออกลูก16 ตัวนะเออแม่น้อยน่ะแม่
แม่น้อย แม่น้อยอัน แม่น้องก้อย
ไปน้องก้อย
ตามเลขเพิ่น
ได้เบิดครอบครัวเลย
ได้เบิดครอบครัวเลยจ้ะงวดนี้ เอาบาทของผู้ใดบาท
นี่ไปอีกเดี๋ยวเด้อเปิดเองก็เด้อ ถูกเอา
นี่จ้ะแม่ปันสามหาเขาเจ้ากันแม่ปันก็เป็นนักหาเจ็ดเขาของเราเต็มๆเลยจะติดตามต่อ
มันกันเบิดละเลขเพื่อนนี่กันเบิดซุโตแต่ว่ามันเข้านี่
กันเบิดเลยจ้ะเลข แต่ว่าเขานี่เลขเรา
ให้แต่ตองวดคนเบิ่งแค่เท่าใด20,000คนนี่ล่ะประมาณ
57นี่ค่ะ
แต่ตองวดเลยดินี่
แต่ตองหวดเลยเด้อแม่ปัน
งวดที่แล้วเพิ่นให้ 7337นี่
แม่ปันนี่ แน่ใจคัก
งวดที่สองเลยนี่
<coughs> มั่นใจแล้วแหละ
เลขบ่หลายตัวพร้อม
นี่เด้อน้องแย้มให้ FC 19 16แม่พิมพ์ก็บอกตัวเดียวกันอยู่ จ้ะสิได้น้องสิได้ตุ๊กตาตัวนี้
ที่แรกพอคิดว่าได้ยินเป็น16 บ่
เนาะได้ยินเป็น 16
แต่ว่าอันร้านเพิ่นว่า26พอที่เขียนให้อยู่ในคลิปเนี่ยเป็น16เลยมันบ่
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะเพราะว่า
ว่าเป็นหยังแต่ว่าเขาเก่าเลขตัวเดียวกันสินะ
16 19มันตัวเดียวกันจ้ะซื้อก็ต้องหันหัวลงเนาะ
นี่ล่ะน้องแย้ม
นี่เลขร้านผ้าไหมเด้อจ้ะ FC
91 5391
แล้วจัดหนักเลย 91 61 เรา
โหเพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นฝันว่าขับรถเบิดคืนเนาะ
91 61เราบ่แม่นได้อัน500,000อีกบ่งวดนี้ก็ได้เราว่าเราซื้อเลขซ้ำนี้
เราจัดไปแล้วเด้
<laughs> มื้อสุดท้ายอันยังบอกอีกเนาะโทรมาอีกว่า91ตัวเดียว
โทรมาอีกเด้ 9119ลาบานนี่แล้วก็6กับ1ก็ตัวเดียวกัน6กับ9ตัวเดียวกันมามันก็ซื้อ
นี่เด้อจ้ะน้องก้อย
นี่แหละครับ
อยู่เมืองนอกเข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างตอนเป็น61เนาะพอทินเนาะ
แต่มันเป็นมันหันหัวซื่อๆหันหัวซื่อ
หันหัว นี่จ้ะน้องก้อย1991ก็ยังว่า9กับ6ตัวเดียวกันเบาตลอด
7557
7557เต็มๆจ้ะ บ่ถือแต่ลักหัว
ถือเบิดครอบครัวเลยที่ไปทายอยู่อันทุ่งหน้านั่นบ้านพ่อโศกไส้
ถือเบิดครอบครัว
ถือเพิ่นโทรมาดีใจบักแซวซาเลย
FC ก็ถือเบิดคือกันล่ะ นี่เด้อคนอ้วนมาบอกเลข391 91วะ
โคตรอ้วน มันก็เป็น 91ก็เป็น
เป็น 16คือเก่า
61 ตากับแม่พิมพ์บอกหันหัวเอาเลขตัวเดียวกัน
บอกหันหัวเอาน้องยิว โอ้เก่งอยู่ดอกบอกละ
เก่งคนอ้วนเก่งอยู่
อ้วนเก่งอยู่ นี่แม่พิมพ์ก็ว่าบ่พลาดจักเทื่ออัน
ไป
ปูตายาย ทะเลบัวแดงอันนี้ลงช่องแม่พิมพ์ผ้ารวยดอกค่ะ
โอ้ อยู่หลักกิโลหน่อยเห็นว่าหลักกิโลอยู่อันทะเลบัวแดง
แม่น ศาลน้อยๆปู่ตายายที่เฮาว่าอยากเข้าไปวัด นี่จ้ะ
ไปเห็นเลขอยู่หั่น
เห็นเลขอยู่หัน9161 ก็ได้ก็ยังบอกอยู่นั่น
91 แม่นอยู่เก้ากับหกตัวเดียวกันนะ
ในศาลนั่นน่ะโอ้ย เดี๋ยวสิได้ไปอีกเด้อปู่ จ้ะดีใจดีใจ นี่เด้อพ่อจาสวัยก็ให้อายุเล่า91ก็ออก61พอเฮา
คุณพ่อซีแผ่นดิน
พ่อสีแผ่นดินเฮาเนาะแม่นอยู่เด้ออายุเรา จ้ะ ครับผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์และอย่ามีโชคนี่เด้อค่ะ
ก่อยมันเก่งคักว่ะ เก่งคัก
รุ่นเลขเนาะค่ะเนาะ ตื่นเต้นดีใจไปนำกัน
กิน
พ่ออุทิศกะเขาทั้งล่างทั้งบนคือกันซื้อน้ำร้านนี่แล้วเลขเราก็ไปอยู่ทั้งอันเลขท้ายเลขหน้า <laughs> เป็นหยังจ้ะ แม่พิมพ์
อ๋อกับฝันว่าเขาเจ้ากำข้อมัน
ฝันแม่นอยู่เด้อเนาะ
นั่นนะ ปกติผู้ชายเป็น
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์และยามิโชคกันเด้อค่ะ แต่ก็อีกช่องนึงเนาะค่ะเนาะช่องแม่พิมพ์พารวยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เด้อค่ะเด้อเพื่อสิมี แนวทางดีๆมาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ หัวหน้าเฮาก็จะได้โชคมานำกันอีกจ้า เด้อแม่พิมพ์เก่งออกมาให้ละเด้อ1916นี่ พิมพ์เก่งให้อยู่บ่แม่นว่าบ่เก่งให้ วงให้พร้อม อาทิจัดหนักซ้ำนี่แล้ว นี่ 75 74 84พ่ออุทิศ
แต่ที่เนี่ยฝันเจ็ดที่สองดอก
แม่น นี่ หมุนไว้ให้ย่างคักนี่คัน FC เบิ่งอันสรุปเลขก็สิเห็นนำกันเด้อจ้านี่15 16 19แม่พิมพ์เอาใบกลางเลย 16นี่จังไดก็ซื้อคือเก่าแม่พิมพ์
อื ม เพราะมันเป็นเลขตัว
โตเต็งโตมากคักจ้ะ ดีใจนำกันเด้อ FC เด้อตามต่อเด้อค่ะเด้อเอาไหมเลขน้องก้อย เขาล่างเขาบนจ้ะ